สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาคลายข้อสงสัยในประเด็นที่คุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งในส่วนของนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเกี่ยวกับการขึ้นป้ายหาเสียงเลือกตั้งนะครับวันนี้เนี่ยมีคุณผู้ชมหลายๆท่านไปสมัครรับเลือกตั้งกันเรียบร้อยแล้วนะครับและได้หมายเลขประจำตัวผู้สมัครเรียบร้อยแล้ว ทีนี้หลายๆท่านสอบถามนะครับว่าสามารถที่จะติดป้ายหาเสียงเลือกตั้งโดย นำหมายเลขเนี่ยไปขึ้นป้ายหาเสียงเลือกตั้งได้หรือยังเพราะว่าบางแห่งก็มีการแนะนำกันว่า ยังไม่ให้ขึ้นป้ายหาเสียงนะครับต้องรอประกาศรายชื่อในวันที่ ยี่สิบสอง ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเรามาทำความเข้าใจให้ชัดเจนกันเลยนะครับการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยคุณผู้ชมสามารถหาเสียงมาได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมแล้วนะครับตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดให้มีการ เลือกตั้งนะครับทีนี้เนี่ย การติดป้ายหาเสียงเลือกตั้งจะต้องรอให้องค์การบริหารส่วนตำบลแต่ละแห่งนะครับได้ประกาศกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการหาเสียงการติดแผ่นป้ายหาเสียงเลือกตั้งซะก่อนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเมื่อเขาประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งแล้วนะครับตั้งแต่วันที่หก ตุลาคมเป็นต้นมาเนี่ยเขาก็ได้ประกาศกำหนดหลักเกณฑ์นะครับเกี่ยวกับ ในเรื่องของการติดป้ายหาเสียงเลือกตั้งนะครับซึ่งเขาจะต้องกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยให้เสร็จสิ้นตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด ตุลาคมแล้วนะครับก็คือในวันรับสมัครเป็นวันแรก เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อคุณผู้ชมเนี่ยได้สมัครรับเลือกตั้งแล้วได้หมายเลขประจำตัวผู้สมัครแล้วนะครับสามารถหาเสียงขึ้นป้ายติดป้ายหาเสียงได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็ใช้หมายเลขที่คุณผู้ชมได้รับนะครับเป็นหมายเลขใบออกใบรับสมัครลำดับที่เท่าไหร่จากผู้อำนวยการการเลือกตั้งเนี่ยไปใช้หาเสียงในการเลือกตั้งได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับในการที่เขาจะประกาศรายชื่ออีกครั้งหนึ่งเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสอง เป็นการประกาศว่าอบตเนี่ย ใครที่สมัครเป็นสมาชิกอบตหรือนายกอบตเนี่ย ที่ รับหรือไม่รับสมัครนะครับในวันนั้นในวันที่ ยี่สิบสองเนี่ยเขาจะติดประกาศนะครับว่าการที่เราสมัครเนี่ยเขารับสมัครหรือไม่รับสมัครเรานะครับแต่ว่าไม่กระทบกับหมายเลขประจำตัวผู้สมัครที่ได้ไปแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าหมายเลขหนึ่งนะครับสมาชิกสภาอบตเนี่ยท่านได้หมายเลขหนึ่ง ในการสมัครนะครับ แล้วปรากฏว่าในวันที่ ยี่สิบสองเนี่ยเขาติดป้ายประกาศว่าท่านเนี่ยไม่มีสิทธิ์สมัครนะครับก็คือเขาไม่รับสมัครเราหมายเลขหนึ่งนะครับที่เราได้รับมาเนี่ยก็จะเป็นการ ก็คือหมายเลขหนึ่งเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้ในการเลือกตั้งในการลงคะแนนก็จะว่างไปเลยนะครับ ก็ไม่มีการเลื่อนเอาลำดับสองหมายเลขสองขึ้นมาเป็นหมายเลขหนึ่งแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นนะครับท่านได้หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามในการสมัครรับเลือกตั้งก็นำไปใช้ในการหาเสียงได้เลยนะครับส่วนการประกาศรายชื่อเนี่ยถ้าหมายเลขใดที่เขาไม่รับสมัครนะครับหมายเลขนั้นก็จะเว้นว่างไว้นะครับแล้วก็ไม่ ไม่มีผู้สมัครนะครับไม่มีผู้ที่ได้รับสมัครในหมายเลขลำดับนั้นและก็ไม่ใช้ในการไปลงคะแนนเลือกตั้งเพราะฉะนั้นนะครับสรุปแล้วเนี่ยท่านได้หมายเลขแล้วท่านสามารถขึ้นป้ายหาเสียงเลือกตั้งได้เลยนะครับกฎหมายไม่ได้ห้ามไว้แต่อย่างใดเพราะฉะนั้นนะครับก็ไปดำเนินการขึ้นป้ายติดป้ายหาเสียงได้เลยนะครับ